สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้เป็นยังไงกันบ้างเนาะสบายดีกันทุกๆท่านนะคะเนาะดูแลสุขภาพกันทุกๆท่านนะคะ วันนี้เรามาดูใครกันนะที่เก็บอาการหึงคุณ ไม่ไหวอย่างนี้นะคะ ขออภัยนะคะ ใครกันนะที่หึงคุณเก็บอาการไม่ เก็บอาการ ทนเก็บอาการไม่ได้อีกแล้วนะคะ เพราะว่าแสดงออกเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะคะ ใครกันนะที่มาดูกันนะคะ เป็นรอนดอมนะคะ อาจจะไม่ตรงกับท่านใด หรืออาจจะตรงกับท่านใด รับแต่พลังงานของตัวเองนะคะ เพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักค่ะสิ่งไหนไม่ดีไม่ตรงกับใจ อย่าเก็บไปใส่ใจนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณ Super Thanks ช่องของเรานะคะ ที่คอยเป็นกำลังใจให้กันขอขอให้คุณ ได้กลับไปร้อยเท่าพันเท่านะคะ ทุกๆกำลังใจนะคะ เกขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เป็นตัวแทนจับไพ่ให้คุณคุณนะคะ ใครกันนะที่หึงแอบหึงคุณอยู่ข้างในเงียบๆแต่ณวันนี้นะเดี๋ยวนี้เก็บอาการไม่ไหวนะคะ แสดงออกเป็นเจ้าเข้าเจ้าของมาดูกันนะคะ เขาเป็นใคร <laughs> เออหกถ้วย คุณรู้จักกับเขาแล้วนะคะ เพื่อนๆ พี พี เอฟ ซี ที่น่ารักค่ะธาตุน้ำพิจิกมีนกรกฎนะคะ เป็นธาตุน้ำคุณกับเขารู้จักกันสมัยเรียนหรืออาจจะเคยคบหาดูใจ หรือเป็นคู่อดีตของคุณก็ได้นะคะ ที่ที่เกิดอาการหึงหวงเสียดายเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณนะคะ เพราะว่าคุณคบหาดูใจกัน คุณรู้จักกันสมัยเรียนก็ได้นะคะ เพราะว่าหกถ้วยออกมาหรือคู่อดีตนั่นแหละค่ะ คุณกับเขารู้จักกันมานานแล้วก็ได้นะคะ นั่นแหละค่ะ เกิดอาการหึงหวง เกิดอาการแบบอดทนเก็บอาการไม่อยู่ประมาณนั้นแหละค่ะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่ายิ่งแบบเห็นคุณแบบสวยวันสวยคืนหล่อวันหล่อคืนยิ่งแบบว่าเสียดาย เกิดอาการเสียดายอยากได้คุณคืนนะคะ ประมาณนั้นนะคะ <laughs> ตรงกับหัวข้อเลยนะคะ เห็นไหมคะไพ่ตรงกับหัวข้อจริงๆนะคะเก้าเหรียญคุณเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์สวยหล่ออยู่ในพื้นที่ของตนเองเติมเต็มช่วงนี้คุณจะดูดีหรือเปล่าคะนั่นแหละค่ะคุณมีแรงดึงดูดแต่งตัวดี แต่งหน้าทำผมอย่างนี้นะคะ เมื่อก่อนอาจจะสบายๆถ้าสมมติว่าคบหาดูใจกับเขาอยู่นะคะ คุณอาจจะไม่ค่อยจะแต่งตัวแต่เมื่อไม่มีเขา วันหนึ่งนะคะ คุณลุกขึ้นมาดูแลตนเอง แม้แต่อาหารการกินเสื้อผงเสื้อผ้าอย่างนี้นะคะแล้วแล้วคุณก็เลือกที่จะปฏิบัติอยู่ในศีลในธรรมอยู่ก็ได้นะคะ นั่นแหละค่ะ คุณเป็นผู้หญิงผู้ชายที่สง่าโดดเด่นเขาก็เหมือนกัน เขาคิดว่าเขามีดีอยู่แล้วนะคะธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ก็มา คุณเป็นสาวฮอตหนุ่มฮอตนะคะ คุณกับเขารู้จักกันมาก่อนแล้วนะคะ พอคุณเติมเต็มให้ตนเอง แบบเพิ่มสิ่งสิ่งสิ่งดีๆให้ตนเองนะคะ คือจะมีพลังงานดึงดูด แล้วก็คุณเวลาคุณแต่งตัวคุณมีเสน่ห์ดึงดูดมาก คุณกินดีอยู่ดีนะคะ การเงินอยากได้อะไรก็ได้ อยากกินอะไรก็กินช่วงนี้นะคะ มีคนเข้ามาแบบสิ่งที่มีคนเข้ามาเติมเต็ม ถ้าคุณมีลูกมีครอบครัวคุณลูกครอบครัวก็ ช่วยเหลือคุณเป็นอย่างดีนะคะ หรือคุณเป็น คุณก็เติมเต็มให้ตนเอง อยากซื้ออะไรอยากกินอะไร คุณก็อยากได้ คุณก็ได้ตามที่ใจคุณต้องการนะคะ <coughs> มีเสน่ห์มาก จิตคุณเบาสบายแล้วนะคะ เป็นอิสระอยู่ในพื้นที่ของตนเอง The Fool ไม่ชอบกฎเกณฑ์ หรือเขาก็ได้นะคะ ต่างคนต่างโสดวันนี้นะคะ โสดมาสักพักนั่นนะคะ คุณมีแรงดึงดูด คนทั้งคนคู่อดีต คนเก่าของคุณและและคนใหม่ เพราะคุณแบบมีความสุขอยู่ในพื้นที่ของตนเอง คุณแบบเบาสบาย จิตคุณแบบว่า ชอบสรรหาเติมเต็มให้ตนเอง ชอบแบบ หาความรู้ให้ตนเอง ไม่ชอบกฎเกณฑ์ ชอบอิสระ รักสันโดษอย่างนี้นะคะ พลังงานวันนี้เน้นคนคนโสดนะคะ แล้วคุณอยู่นิ่งๆ สวยๆ หล่อๆ ก็มีแรงดึงดูด เขาเหล่านั้นไม่ว่าคนคู่อดีต คนเก่ารักเก่า หรือคนใหม่ๆ พร้อมที่จะเข้ามาเสนอแบบสาวฮอตหนุ่มฮอตมากนะคะ ช่วงนี้คุณนะคะ อ๋อ คน คนที่จะเข้ามา เขาเห็นคุณมีค่ามีราคามากนะคะ คุณอุดมสมบูรณ์ด้วยการกินอยู่อาศัย คุณมีฐานะมั่นคงอยู่แล้วนะคะ ความมั่นคงในด้านการเงินในด้านการงานของคุณนะคะ คุณเติมเต็มให้ตนเอง คุณไม่ได้ไปวิ่งเต้นหาความรัก คุณอยู่เฉยๆก็มีคนอยากได้คุณเยอะแยะมากมาย วันนี้คุณมีเสน่ห์มาก หรือเขาคนนั้นรักคุณแบบมั่นคงพร้อมที่จะเข้ามา ช่วยเหลือเกื้อหนุนเกื้อหนุนคุณนะคะ เป็นคนที่ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีเลยนะคะ เป็นราชินีถือเหรียญแบบแบบมั่นคงทางด้านการเงินมากนะคะ เป็นคนเจ้าเสน่ห์สาวฮอตหนุ่มฮอตเป็นที่ต้องการของ ใครอีกหลายๆคนมีเสน่ห์คุณไม่คุณกับเขา มีแรงดึงดูดกันเป็นสาวฮอตหนุ่มฮอตเหมือนกันทั้งคู่นะคะ โอ้คิงถือถ้วยไพ่ออกมาดีมาก เพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักค่ะ เมื่อมาเจอคุณ เขาได้หลุดพ้นจากเขาจมปักอยู่กับในอดีตนะคะ เขาเป็นคนชาย ถ้าผู้ชายผ่านเข้ามาเป็นรักโรแมนติกนะคะ แล้วไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายผ่านเข้ามาฟังในคลิปนี้คือเป็นความรักที่โรแมนติกนะคะ เติมเต็มให้กันคุณกับเขา เหมาะสมกันจริงๆนะคะ มีแรงดึงดูด มีแรงปรารถนาให้กันและกันเข้ามาเป็นคนที่จิตใจดีใจบุญ มีผู้ใหญ่ใจดีคอยคอยช่วยเหลืออยู่ระหว่างคุณกับเขานะคะ คอยสนับสนุนระหว่างคุณกับเขาอยู่นะคะ พลังงานวันนี้ เพราะคุณกับเขาเหมาะสมกัน ถ้าคนโสดนะคะ คุณจะได้เจอคู่คนที่เหมาะสมกับคุณนะคะ นั่นแหละค่ะโสด พลังงานวันนี้คนโสดนะคะ เพราะว่ามีคนแอบ หึงคุณเจ็บอาการไม่อยู่แล้วนะคะ ทั้งคนเก่าทั้งคนใหม่นะคะ รักเขาเป็นคนที่รักโรแมนติกนะคะ แต่มักจะจมปักอยู่กับในอดีตพอมาเจอคุณคุณก็เติมเต็มให้เขา คุณสอนให้เขารู้ว่าการรักตนเองการมีอิสระไม่ไม่ยึดติดอะไรในชีวิตนั่นแหละค่ะเขาก็ ขอบคุณแล้วเขาก็จะ ลุ่มหลงคุณมากนะคะ รักคุณจนล้นใจจริงๆนะคะ พร้อมที่จะเข้ามาเติมเต็ม อืม คิดถึงคุณมาก เขาชอบฝันถึงคุณนะคะ พลังงานวันนี้นะคะ ชอบจินตนาการเพ้อฝันถึงคุณแบบ ถ้าได้ลงเอยอยู่กินด้วยกันกับคุณคงจะมีความสุขนะคะ ถ้าได้แบบว่ากอดคุณหอมคุณสักครั้งคงจะมีความสุขนะคะ ชีวิตเขาคงไม่ขาดอะไรอีกแล้วนะคะ เขาค้นหาเดินทางค้นหาแสวงหาความรักที่แบบว่า ใช่สำหรับเขามานานเช่นกันนะคะ คุณก็ได้นะคะ อยู่เป็นโสดมานานไม่เปิดใจรับรักอย่างนี้นะคะ เป้าหมายของคุณมุ่งหน้ามุ่งตาทำแต่งาน แบบตั้งใจทำมาหากิน เขาคนนั้นก็เหมือนกัน เขามีเพียบพร้อมแล้วนะคะ ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเขาอยากจะได้ความรักดีๆ อ่าเขาก็ต้องแบบว่า พอมาเจอคุณนะคะ ใช่สเปคเขาทุกๆอย่าง เขาอยากจะลงเอยกับคุณนะคะ เฝ้าแต่มองแบบว่าฝันละเมอเพ้อถึงคุณคิดถึงคุณแบบทีไรแบบ อยากอยู่ใกล้อยากแบบทำไมคุณเป็นพื้นที่ที่อบอุ่น เป็นคนที่น่ารักอะ่ะ อืม คุณหรือเขาเป็นคนที่ใจดีใจบุญนะคะ ชอบทำบุญ หกเหรียญออกมานะคะ เป็นคนที่แบบว่า ชอบทำบุญเหมือนกันนั่นแหละค่ะธรรมะจัดสรรสิ่งดีๆ จะดึงดูดคุณและเขามาเจอกันนะคะ พลังงานวันนี้เพราะว่าคุณเป็นคนที่ใจดีใจบุญชอบช่วยเหลือผู้คนนะคะ มีคนจะถ้าสมมุติว่า มีคนบางพลังงานเก่าๆ ถ้ามี คู่อดีตของคุณนะคะ คนรักเก่านะคะ จะมาง้อขอขอโอกาสขอคืนดีก็ได้นะคะ เขาไม่สามารถหลุดให้ เกิดอาการเสียดายคุณมากนะคะ พลังงานเก่าๆ ไม่ว่าคนใหม่คนเก่าพลังงานวันนี้นะคะ ไม่ใช่ยอนะคะ ใบแรกก็หกถ้วยแล้วก็เนี่ย ยังอยากจะมาขอแบบคุณแบบ เขามองคุณทำไมกินดีอยู่ดี เติมเต็มให้ตนเอง หลั่นล้า แบบมองเข้ามาเด่นในในในสายตาเขาเลยนะคะ อืม ชิงถือไม้เท้า คุณมีแรงดึงดูดมีไฟ ดึงดูดต่อคนเหล่านั้นมีเสน่ห์ดึงดูดมาก คุณเก่งเรื่องงานสามารถจัดการได้ทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องการงานนะคะ การงานของคุณได้ชิงถือถือไม้เท้าบ่งบอกว่า ถ้าสมมติว่าคุณอายุมากกว่า สามสิบห้า ปีนะคะ ประสบ ประสบการณ์ชีวิตสูงมากมาย เป็นผู้นำมีตำแหน่งหน้าที่การงานดีนะคะ คนที่แอบหึงแอบหวงคุณนะคะ เป็นเจ้าของนักธุรกิจนะคะ ความสำเร็จด้านการงานสูงมาก ความกระตือรือร้นการ การจับ เขามีไหวพริบนะคะ เป็นคนที่แบบว่ามีประสบการณ์ชีวิตสูงอย่างดี ฉลาดมีปัญญานะคะ ฉลาดมีสติปัญญาที่เป็นเลิศดีนะคะ นั่นแหละค่ะ เขาคิดว่าคุณเขาโชคดีที่มาเจอคุณ คุณเก่งเหมือนกันกับเขา เขาอยากจะคุณเติมเต็มให้ตนเอง คุณไม่ได้ไปวิ่งเต้นหาความรัก คุณชอบอิสระ ไม่ชอบกฎเกณฑ์ พร้อมที่จะเติมเต็มหาความรู้พัฒนาตนเองไปยิ่งยิ่งขึ้นไปอย่างนี้นะคะ เขาเห็นคุณแล้วเขาทึ่งเขาศรัทธานะคะ พลังงานวันนี้ไม่ว่าคน อ่า เก็บอาการไม่อยู่แล้วนะคะ รักคุณแอบหึงคุณนะคะ นั่นแหละค่ะ การเข้ามาเขาอยากจะเข้ามาช่วยเหลือคุณด้านการเงินนะคะ คุณหรือคุณก็จะได้เงินก้อนนะคะ หรือบางพลังงานก็อย่าเอ่อ เอ่อคบหาดูใจกันมา มา ปลูก เอ่อความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาวันนี้เหมือนกันนะคะ อีกบางพลังงานหนึ่งคุณกับเขาได้ปลูกต้นรักต้นนี้มาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ ช่วงนี้จะจับต้องได้นะคะ ออกดอกออกผลให้คุณแบบความรักสุกงอมแล้วนะคะ นั่นแหละค่ะ เกิดอาการหึงหวง มีสถานะคนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะวันนี้นะคะ นั่นแหละค่ะ มีเกิดอาการแบบ หึงคุณหนักมาก ลองสังเกตดูนะคะว่า เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยจะไม่ค่อยจะพูดนะคะ แต่เขารักใครรักจริง เป็นรักที่โรแมนติกเขาเขามีให้คุณนะคะ เขาอยากจะหยุดอยู่ที่คุณ แต่เขาไม่ได้พูดอะไรอย่างนี้นะคะ ยิ่งคนโสดเขาคิดว่าคุณ ต้องการอิสระ ต้องไม่ชอบกฎเกณฑ์ยังไงก็ได้อย่างนี้นะคะ คุณยังสนุกกับงานคุณอยู่เลยนะคะ งานคุณสามารถจัดการปัญหาได้ ว้าว คุณมีเสน่ห์มากจริงๆนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักค่ะดูเองนะคะ สามถ้วยบ่งบอกว่าไม่ว่าคุณเดินไปไหนมาไหนคุณมีเสน่ห์ดึงดูด เขาหรือคุณ มีเสน่ห์ดึงดูดกันทั้งคู่นะคะ เดินไปไหนมาไหนเป็นสาวฮอตหนุ่มฮอตมีแต่คนอยากได้คุณทั้งคู่นะคะ แล้วคุณจะมีโอกาสได้เข้าสังคมเยอะแยะมากมายในช่วงนี้เกี่ยวข้องกับงานการของคุณนะคะ ถ้าสมมติว่า เข้างานสังคมหรืองานอะไรก็ได้นะคะ ออกเดทกันก็ได้นะคะ นั่นแหละค่ะการเฉลิมฉลองการแบบ เข้ากลุ่มสังคม คุณจะไม่ว่าคุณแต่งตัวยังไงคุณก็ดูดีนะคะ เพราะคุณมีออร่ามีความโดดเด่นในตัวของคุณ สาวฮอตหนุ่มฮอตก็ว่าได้อย่างนี้นะคะ นั่นแหละค่ะมีไฟ มีมีไฟแบบ อืม โดดเด่นแบบ ผู้คนเห็นคุณพวกคุณสองคนต้องหันมามองแล้วมองอีกนะคะ เพราะความมีเสน่ห์โดดเด่นพื้นฐาน ถ้าคุณมีพื้นฐานจิตใจบุญใจดีอยู่แล้วนะคะ เพราะหกเหรียญออกมาชอบทำบุญ สิ่งเหล่านั้นนะคะจะบอก จะบ่งบอกว่าคุณเป็นทั้งคู่เป็นคนดีเหมาะสมกัน ในสายการงานของคุณก็มีคนแบบ โอ้อัศวินถือถ้วยเห็นไหมคะ หอบหัวใจพร้อมที่มาเปย์ ยกหัวใจทั้งสี่ห้องให้คุณเลยนะคะ วันนี้นะคะ รักคุณ รักคุณจนล้นใจแล้วนะคะ หัวใจแทบออก พอเจอคุณทีไรนะคะ คุณสังเกตได้นะคะ หัวใจคุณแทบ หัวใจเขาแทบสลายอย่างนี้นะคะ หัวใจเขาแทบแบบ หัวใจเขาแทบเอ่อ เอ่อเขาหัวใจเขาเต้นแรงนะคะ แทบเต้น ออกมาจากข้างนอกเลยนะคะ หอบหัวใจตนเองพร้อมที่จะมายื่น หัวใจให้คุณบอกรักคุณบอก เก็บอาการไม่อยู่แล้วนะคะ แสดงอาการหึงหวงทุรนทุราย ถ้าสมมุติว่าส่องแอบสืบแอบส่อง ถ้ามองเห็นใครมาคุยกับคุณต่อแยกับคุณ เขาจะไปกันไว้ไม่ให้มายุ่งกับคนของเขาอย่างนี้นะคะ ขออภัยนะคะ ดื่มกาแฟก่อนนะคะ ดื่มกาแฟกับเจนะคะ ประมาณนั้นล่ะค่ะ คุณกับเขามีไฟมีแรงปรารถนารักคุณนะคะ ฐานะการงานเขามั่นคง มีธุรกิจเป็นของตนเอง เป็นคนที่จิตใจบุญใจดี มีเมตตา มีลูกน้องบริวาร คุณก็ได้นะคะ นั่นแหละค่ะ จะถ้าคุณกับเขาลงเอยกัน เขาจะไม่ให้คุณลำบาก คุณ คุณก็มีประสบการณ์ชีวิต เป็นคน เป็น เอ่อ คุณพร้อมที่จะเติมเต็มให้คนที่จะเข้ามา คุณ คุณช่วยเขา เขาช่วยคุณ ต่างคนต่างช่วยกัน คนละห้า คนละครึ่งทางอย่างนี้นะคะ คนละ balance กันนะคะ ต่างคนต่างแบบ เก่งทั้งคู่นะคะ สามารถ คุณเป็นงานแล้วนะคะ ในเสน่ห์แรง คำพูดคำจาเจรจา เสน่ห์แรงมากคุณนะคะ คุณกับเขานะคะ มีการแบบ ไปไหนมาไหนก็อย่างที่ว่านั่นแหละค่ะ มีเสน่ห์ดึงดูดต่อเพศตรงข้ามต่อ ผู้คนที่พบเห็นนะคะ ถ้าสมมุติว่าคุณเดินไปไหนมาไหนเดสังเกตดูนะคะ แม้แต่คน ต้องหันมามองคุณมองแล้วมองอีกนะคะ โดดเด่นมากนะคะ พื้นฐานของคุณแบบว่า ใจบุญนะคะหกเหรียญชอบทำบุญอย่างที่ว่านั่นแหละค่ะ มีคนปรารถนาอยากได้คุณมากนะคะ แอบส่องแอบสืบแอบ มองคุณอยู่ห่างๆแบบต้องการคุณมาก แต่คุณไม่เปิดใจนะคะ คุณแบบเจ็บตัวชอบอยู่สันโดษ ทำแต่งานอย่างนี้นะคะ ไม่ไม่เปิดใจให้ใคร ถ้าสมมุติว่าคุณเปิดใจ คนโสดนะคะ ถ้าคุณเปิดใจคุณก็จะได้เจอ บางทีบางคนเขาก็งอนคุณนะคะ บางทีบางคนเขาก็ไม่พอใจคุณ คุณไม่เปิดใจเขาพยายามส่งซิกให้แบบหลาย ๆ ครั้งหลาย ๆ คราว แต่คุณก็ไม่ ถ้าคุณ คุณค่อนข้างที่จะ ถ้าคนไหนที่ใช่นะคะ คุณจะคุณจะเปิดใจอยู่ แต่คุณมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะคะ คุณคุณคุยกับทุกคนได้ คุณให้ความรักมอบความรักให้กับทุกๆคนได้ ให้ให้ ทุกคนมีคุณค่ากัน ทุกๆคนบนโลกใบนี้มีคุณค่า มีราคา มีมีดีกันทุกคนคุณจะคิดแบบนั้นนะคะ นั่นแหละค่ะคุณยิ่งมีเสน่ห์ เขาเหล่านั้นอยากได้คุณมากนะคะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็มาเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ เก้าถ้วยคุณเก้าเก้าเหรียญเก้าถ้วย คุณกับเขาขาดอยู่เหรียญหนึ่งขาดอยู่อีกถ้วยหนึ่งพอมาเจอกันคุณกับเขาจะเติมเต็มให้กัน เป็นสิบเหรียญสิบถ้วย เติมเต็มแบบ <coughs> ต่างคนต่างเก่งนะคะ ไม่ต้องอะไรมากมายนะคะ <coughs> นั่นแหละค่ะเป็นเอ่อ มีบางพลังงานเขายังลังเลอยู่นะคะ คุณก็ได้นะคะยังลังเลแบบว่าตัดสินใจไม่ได้หรือการงานการเงินหรือการเงินเนี่ยไม่น่าเป็นห่วงการงานมั่นคง แต่ความสัมพันธ์นะถ้าสมมุติว่าเข้ามามากกว่าหนึ่งนะคะ คุณมองมองกันอยู่ มองมองอยู่นะคะ บางพลังงานก็ยังไม่ได้พูดคุยกันบางพลังงานแค่เดินผ่านบางพลังงานก็แอบสืบแอบส่องคุณ บางพลังงานก็อยากได้คุณมาก คุณยังลังเลอยู่ว่าคุณจะ ลงเอยกับใครอีกไหม หรือคุณจะเลือกที่จะเป็นโสดก็ได้นะคะ บางพลังงาน คุณแบบอยู่เป็นโสดมานาน มีใครสักคนอยากจะเข้ามาแบบกระทันหันแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะ เพราะคุณเป็นเดอะสตาร์ เป็นสาวฮอตหนุ่มฮอตเขาก็ได้นะคะ คุณจะเจอกันบางคนก็เดินสายทำงาน เจอกันในสายการงานนะคะ มีคนเป็นทุกข์เครียด หนักเครียดเยอะเพราะรักคุณนะคะ The Lover ออกมาเป็นตัวแปรนะคะ <coughs> คุณกับเขาจะเจอเนื้อคู่กันนะคะ คือถ้าสมมุติว่าคนคนที่มีสถานะไม่ชัดเจน ช่วงนี้คุณจะเข้าใจกันดี แล้วก็ระวังเขาเกิดอาการหึงหวงคุณหนักมากนะคะ ช่วงนี้นะคะ ระวังนะคะ ค่อยพูดค่อยคุยกัน เขาเป็นทุกข์เขากลัวสูญเสียคุณไป ที่ผ่านมาเขาอาจจะไม่ค่อยจะมีเวลาให้คุณนะคะ เพราะว่าเขาทำแต่งานเกินร้อยคุณ เขาคิดว่าคุณรักอิสระไม่ชอบกฎเกณฑ์อะไร อย่างนี้นะคะ มีคนแบบว่า เกิดอาการหึงหวงคุณหนักมาก เอาเอาช่วงนี้นะคะ วันที่คุณผ่านเข้ามานะคะ คุณมีเสน่ห์ ยิ่งนานวันคุณยิ่งดูสวยดูหล่อขึ้น มีเสน่ห์ดึงดูด แล้วมีคนรักคุณนะคะ หลายๆ คนรักคุณนะคะ แล้วคนรัก <coughs> สองถ้วยใบนี้เห็นไหมคะ คุณกับเขา มีกันและกันอยู่ในใจแล้วนะคะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ ต่างคนต่างให้อิสระต่อกันมา สองถ้วยสามถ้วยออกมาโดดเด่นเรื่องการ มั่นหมายแต่งงานนะคะ มีบางพลังงานอาจจะได้มั่นหมายแต่งงานนะคะ เพราะว่าเขารักคุณ ถ้าคนโสดนะคะ ถ้าคุณเปิดใจคุณก็จะมีคนรักเข้ามาเยอะแยะมากมาย แต่คุณไม่เปิดใจบางพลังงาน คุณชอบอิสระชอบสันโดษลุยงานทำงานทำเพื่อสร้างอนาคตไว้คุณคุณเดอะสตาร์คุณเป้าหมายของคุณ เป็นสาวฮอตหนุ่มฮอตนะคะเดอะสตาร์อยู่แล้วนะคะ เป็นคนที่แบบโดดเด่นในแวดวงสังคม เขาคนหนึ่งในนั้นจะเป็นเดอะสตาร์ โดดเด่นในแวดวงสังคมเขาเป็นนักร้องดารา นักธุรกิจ ใหญ่โต เป็นสาวฮอตหนุ่มฮอตไม่ว่าอยู่ในซีกไหนของโลกนะคะเดอะสตาร์หรือคุณกับเขาเดอะสตาร์ทั้งคู่ก็ได้นะคะ ไม่ว่าคุณทำงานอะไรมีบริษัทเป็นของตนเอง นั่นล่ะค่ะเขาคนนั้นจะเห็นคุณเขาเลือกคุณแล้วนะคะ คุณคนเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาและเขาพร้อมที่จะเปิดเผยในแวดวงสังคมครอบครัวเขานะคะสามถ้วยออกมาแล้วก็สองถ้วยออกมา คุณกับเขาจะจับมือประคับประคองมองการไกลไป มุ่งหน้ามุ่งตามองไปแบบ ที่ผ่านมาอาจจะไม่มีเวลาหรืออาจจะคุณจะได้เดินทางไปทำงาน แล้วก็ไปเจอเขาเหล่านั้น ผู้คนคุณมีเสน่ห์ดึงดูดมากนะคะ เดือนนี้นะคะ มีแรงดึงดูด มีเสน่ห์คำพูดคำจาคุณประสบความสำเร็จไม่ว่าคุณพูด คุณมีแนวโน้มการพูดการจาเข้าหาผู้ใหญ่ นอบน้อมถ่อมตน คือสิ่งเหล่านั้นล่ะค่ะจะย้อนกลับมาแบบว่าผู้ใหญ่เมตตารักคุณนะคะ ท่านเมตตา เพราะว่าตัวตนของคุณมาจากข้างในจริงๆนะคะ คุณเป็นคนที่แบบ อ่าอ่อนโยน อ่อนหวาน เป็นคนที่พื้นฐานมีพื้นฐานจิตใจบุญใจดีอยู่แล้วนะคะ แล้วคุณก็มีแรงดึงดูดธรรมะจัดสรรคนดีๆเข้าหาคุณนะคะ สังเกตได้นะคะ คนที่แบบว่า คอยสืบส่องคุณทั้งโซ โซเชียลหรือคนที่อยู่ใกล้กันกับคุณนะคะ เวลามองคุณก็ไม่ไม่กล้าสบตาคุณแล้วก็หน้าแดงแบบเขินอาย อย่างนี้นะคะ สังเกตดูนั่นแหละค่ะเขารักคุณแล้วก็เวลาคุณไปคุยกับพูดกับใครอย่างนี้นะคะ เขาจะส่องคุณหลายๆ หลายๆ ครั้ง ถ้าสมมติว่าคุณ อยู่ลงอะไรในโลกโซเชียลอย่างนี้นะคะ เขาจะส่องจะสืบดูคุณว่าคุณ ลงคู่กับใครไหมอย่างนี้นะคะ มีพลังงานแอบหึงแอบ หวงคุณมากนะคะ กลัวสูญเสียคุณไปวันนี้นะคะ จะเปิดเผยในความสัมพันธ์ ผู้คนให้ผู้คนรู้ว่าคุณกับเขาคบกันนะคะ วันนี้นะคะ อืม ฐานะของเขามั่นคงแล้วค่ะ มาดูกันต่อนะคะ เขาคิดว่าคุณกับเขาเคมีตรงกันนะคะ ไม่ไม่ต้องอะไรมากมาย สามารถจูนเข้าหากันได้นะคะ คุณเป็นพื้นที่ที่เข้ามาเยียวยา ให้เขาหลุดพ้นจมปักอยู่กับในอดีตที่ผ่านมาเจอรัก toxic ไม่ว่าอะไร อดีตที่ผ่านมาเขา เขาลืมเรื่องราวที่แบบว่าจมปัก กับอดีต ไม่กล้าตัดสินใจ อ่าหรือคุณก็ได้ไม่กล้าตัดสินใจแบบว่า คบรักครั้งใหม่อย่างนี้นะคะ นั่นแหละค่ะ คุณก็กล้าก็กลัวที่ผ่านมาใช่พลังงานคุณหรือเปล่าคะไม่ว่า คุณ คุณเมื่อคุณมาเจอคลิปนี้นะคะ ไม่ว่าคุณกับเขามาเจอกันช่วงไหน คุณกับเขาก็สามารถเติมเต็มให้กันเคมีตรงกันจูนเข้าหากันแค่มองตากันคุณก็รู้ คุณก็เข้าใจแล้วว่า คุณกับเขาปรารถนากัน แล้วคุณกับเขาจะมาเยียวยา สภาพฟื้นฟูสภาพจิตใจให้กันและกันเติมเต็มให้กัน คุณรักเขาเขารักคุณ คุณช่วยเขาเขาช่วยคุณเหลือคุณ เขาไม่ได้เข้ามาเอารัดเอาเปรียบคุณนะคะ เขาพร้อมที่จะเข้ามา เขาก็อยากจะลงเอยกับใครสักคนแบบคนที่เข้าใจเป็นคนที่ใจดีใจบุญ เช่นคุณนะคะ เขาคิดว่าคุณกับเขาไม่มีอะไรบังเอิญที่คุณกับเขามาเจอกัน บนโลกใบนี้นะคะ เขาคิดว่าคุณกับเขาเป็นคู่กัน เขาคิดว่า เพราะว่าไม่มีอะไรบังเอิญคนสองคนมาเจอกัน เขาและคุณคงพูดคุยกันอยู่แล้วในเรื่องเรื่องนี้นะคะ เคมีตรงกันอย่างนี้นะคะ นะคะ มี มีคนใส่หน้ากากหาคุณครึ่งหนึ่งไม่ยอมเปิดเผยที่ผ่านมาว่าเขารักคุณ เขาทึ่ง เขาแอบรักคุณมานานตั้งแต่แรกเจอ แต่ถ้าเมื่อคุณคุยพูดคุยกับใครอย่างนี้นะคะ เขาเกิดอาการหึงหวงทุ เอ่อ แบบ เอ่อ ทุรนทุรายอย่างนี้นะคะ แบบค่อนข้างข้างจะแบบไม่ให้ใคร ไม่ให้ใครเข้ามาพูดคุยกับคุณอย่างนี้นะคะ นะคะคุณกับเขาสถานะจะแตกต่างกันบางพลังงานบางพลังงานก็เท่าเทียมกัน เมื่อก่อนอาจจะเจ้าชู้ แต่เขาจะเลิกทุกอย่างเพื่อคุณนะคะ รักแท้ของคุณก็มานะคะ มีใครสักคนอยากจะเข้ามาทำความรู้จักกับคุณและมากขึ้นนะคะ มีใครอยากสักคนอยากเข้ามาทำความรู้จักกับคุณ คุณเป็น เมื่อชีวิตเขามาเจอคุณนะคะ เขากลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง คุณก็เหมือนกับ เดอะสตาร์ มีแสงระยิบระยับส่องประกาย เติมเต็มให้ตนเอง เติมเต็มให้คนรอบข้าง คุณเป็นสายบุญก็ได้นะคะ วันนี้นะคะ ผลบุญของคุณนะคะ แผ่กระจายไปถึงผู้คน เป็นคุณเป็น ที่รักของสรรพสัตว์ทั้งสามแดนโลกธาตุ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ นั่นนะคะ เมื่อคุณเติมเต็มให้ตนเอง เติมพลังบุญ พลังจิตของคุณเข้มแข็ง คุณจะมีแรงดึงดูดเขาเหล่านั้นเข้ามา คู่หนึ่งในนั้นคือคู่ของคุณนะคะ เมื่อถึงเวลาคุณกับเขาหนีกันไม่พ้นแล้วค่ะ ปล่อยวางปัญหาการควบคุมเห็นไหมคะ เมื่อคุณปล่อยจิตให้สบาย ว่างเปล่า นั่นแหละค่ะ คุณมีแรงดึงดูดคู่ของคุณเข้ามานะคะ เห็นไหมคะ ความดึงดูดใจคุณนะคะ เมื่อเขาเจอคุณนะคะ คุณก็เหมือนเหมือนแสงสว่างชีวิตเขาเปลี่ยนเปลี่ยนไปเมื่อเจอคุณ เก๋ชอบพูดบ่อยๆนะคะ ชีวิตเขาเปลี่ยนไปเมื่อเจอคุณนะคะ บางพลังงานเขาวันนี้นะคะ เขามักจมปักอยู่กับในอดีต เราไม่รู้ว่าอดีตที่ผ่านมาหรือคุณก็ได้นะคะ คือจนแบบว่าผ่านแล้วผ่านเล่าจนแบบไม่อยากจะมีคู่อีกแล้วนะคะ เขาก็เลยไปกล้าๆกลัวๆพอมาเจอคุณนะคะ คุณก็เหมือนกับแสงสว่างเหมือนดวงดาวระยิบระยับ เติมแสงให้เขาเพิ่มพลังให้เขา เพิ่มพลังบุญพลังแบบทุกสิ่งทุกอย่างให้เขานะคะ เขามีแรงบันดาลใจแบบสู้ชีวิต มีแรงบันดาลใจทำอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในทางโลก งานเขาทำงานห้าอย่างหกอย่าง เขาก็มีพลังเมื่อคิดถึงคุณ เห็นหน้าคุณอย่างนี้นะคะ คุณเป็นแสงตะเกียงส่องประกาย แสงสว่างส่องประกายเยียวยาผู้คนอย่างนี้นะคะ คุณรู้แล้วนะคะ คุณเกิดมาเพื่ออะไร ทำมาเพื่ออะไร <coughs> มันปลอดภัยสำหรับคุณที่จะรักในครั้งนี้นะคะ นั่นแหละค่ะเห็นไหมคะเขาเขาได้ เขาอยากจะลงเอยกับคุณ ไม่ว่าคนโสดหรือสถานะไม่ชัดเจนอย่างนี้นะคะ เขาอยากจะลงเอยกับคุณ เขา กันคนที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ เขาลุ่มหลงคุณ เขารักคุณ เขาเก็บอาการไม่อยู่นะคะ เขา อาจจะไม่เคยบอกความรู้สึกกับคุณ ถ้าสมมุติว่าสถานะไม่ชัดเจนหรือคนโสด จะมีใครสักคน เก็บอาการไม่อยู่ เกิดอาการแสดงเป็นเจ้าเข้าเจ้าของหึงหวงคุณหนักมากนะคะ แล้วเกิดอาการหวงคุณหนักมาก ช่วงนี้คุณจะเด่นโดดเด่น มีมีคนอยากเข้าหาคุณอยากทำความรู้จักเข้าหาคุณนะคะ ช่วงนี้นะคะ บางพลังงานเจ้าชู้ เคยเจ้าชู้ เป็นสาวฮอตหนุ่มฮอต พอเจอคุณนะคะ มาตกหลุมรักคุณทั้งๆที่แบบว่ารักแรกเจอก็ได้นะคะ เพราะสองถ้วยออกมาเนี่ยค่ะ เป็นความรักที่มั่นคง เป็น มีแต่คนอยากได้เขานะคะ เดอะสตาร์ มีแต่คนอยากเข้าหาเขาในแวดวงสังคม เขาเป็นคนเด่นคนดังแล้วมาเจอคุณ เขาอยากจะหยุดอยู่ที่คุณทำไมคุณมีเสน่ห์ มีเสน่ห์ดึงดูดต่อเขา มีมีอิทธิพลต่อใจเขานะคะ เขาไม่สามารถจะ ปล่อยให้คุณหลุดมือได้วันนี้นะคะ เกิดอาการหึงหวงไม่ให้อยากให้ใครเข้ามายุ่งกับคุณนะคะ ไม่ว่าคุณ ในในโซเชียลไม่ว่าคุณ อ่า คุยกับใครมีเพื่อนอะไรยังไงเขาจะเข้าไปบอกหมดว่า คนนี้เป็นคนของเขานะ อย่างนี้นะคะ เป็นอาการแบบนั้นนะคะ เกิดอาการหึงหวงแบบแสดงเป็นเจ้าเข้าเจ้าของทั้งๆที่คุณแบบว่าบางพลังงานเป็นโสด บางพลังงานก็ยังไม่ได้มีอะไรกัน บางพลังงานก็ คบหาดูใจกันมาสักพักนั้นละค่ะ เขาไม่อยากจะให้ใครมาตอแยกับคุณ เขาพยายามกันคนเหล่านั้นไม่ให้เข้าใกล้คุณนะคะ ประมาณนั้นค่ะ เกิดอาการหึงหวงหนักมาก ณ วันนี้ ณ ตอนนี้ ขอให้พบเจอแต่ความดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยกันทุกท่านค่ะ บ๊ายบายค่ะ